สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวแอร์ Hitachi รุ่น Deluxe Inverter หรือว่ารุ่น KH Series ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่มากกว่ารุ่น Standard Inverter หรือว่ารุ่น PH Series ครับ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แอร์รุ่น KH Series นะครับจะมีทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกัน ได้แก่ขนาด 9,000 BTU 12,000 BTU 18,000 BTU และ 24,000 BTU ครับสำหรับรุ่นที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นรุ่น 9,000 BTU ซึ่งเหมาะกับห้องที่มีขนาดไม่เกิน 10-12 ตารางเมตรครับ ซึ่งคุณสมบัติของแอร์รุ่นนี้ที่แตกต่างจากรุ่น Standard Inverter ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน และระบบฟอกอากาศที่ดีกว่านั่นเองครับ มาเริ่มที่เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับแอร์รุ่น KH Series เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ได้รับการรับรองฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 1 ดาว ซึ่งสูงกว่ารุ่น Standard Inverter 1 ขั้นครับ อย่างขนาด 9,000 BTU จะสามารถประหยัดไฟได้มากกว่าถึงปีละ 700 บาท ถ้าเราใช้งานไปสัก 7 ปีนะครับ จะประหยัดได้ถึง 5,000 บาทเลยแหละครับ นอกจากการทำความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดไฟแล้วนะครับ แอร์ฮิตาชิรุ่นนี้ยังช่วยคุณและทุกคนในบ้านได้รับอากาศที่สะอาดและสดชื่น ด้วยระบบฟอกอากาศ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ แผ่นกรองสแตนเลส Pre-Filter แผ่นกรองที่ผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูง มีประสิทธิภาพในการดักจับฝุ่น และยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ถึง 99% ครับ แผ่นกรองสแตนเลส Pre-Filter มีความแข็งแรงคงทน ผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถทนต่อแรงกดได้ถึง 20 กิโลกรัมครับ ใครที่เคยเจอปัญหาแผ่นกรองไม่ทน ใช้งานไปสักพักก็พังขาด แต่แผ่นกรองฮิตาชิต่อให้หักงอขนาดนี้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรครับ และที่สำคัญยังสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง เพียงแค่แกะออกมาแบบนี้ครับ แล้วไปล้างน้ำหรือว่าจะถูด้วยฟองน้ำแรงๆก็ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ ระบบฟอกอากาศขั้นที่ 2 ที่แตกต่างจากรุ่น Standard Inverter ก็คือรุ่นนี้มีแผ่นกรอง PM 2.5 เคลือบสารสกัดวาซาบิ ที่มีประสิทธิภาพในการกรอง PM 2.5 ถึง 99% ครับ ด้วยปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั่วประเทศของเรานะครับทำให้ใครที่อยากซื้อแอร์คงมองหาแอร์ที่สามารถกรองอากาศให้สะอาดปราศจาก PM 2.5 ใช่ไหมล่ะครับ และแผ่นกรองนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา สารก่อภูมิแพ้ และสามารถกรองกลิ่นได้ถึง 82% ครับ มาดูอีกหนึ่งกระแสที่กำลังมาแรงนะครับ กับระบบล้างทำความสะอาดตัวเองได้ โดยตอนนี้นะครับหลายๆยี่ห้อพยายามเคลมว่ามีเทคโนโลยีทำความสะอาดตัวเองได้ แต่แท้จริงแล้วเป็นการเป่าพัดลมเฉยๆ เพื่อทำให้แผงทำความเย็นแห้งนั่นเองครับ ซึ่งเทคโนโลยีการทำความสะอาดตัวเองของ Air Hitachi นะครับแตกต่างอย่างชัดเจนครับ กับเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Frost Wash หรือระบบล้างแผงคอยล์เย็นครับ เมื่อกดฟังก์ชันนี้นะครับแอร์จะทำให้แผงคอเย็นกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นนะครับจะให้น้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็ว เพื่อล้างฝุ่นและสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่บนแผงคอเย็นให้ออกจากตัวเครื่องครับ หลังจากนั้นนะครับจะทำการเป่าแห้งเพื่อลดการเกิดกลิ่นอับครับ นี่คือความแตกต่างครับฮิตาชิไม่ได้เป่าแห้งเพียงเดียว แต่ยังมีการล้างอีกด้วยนะครับ และเราทดสอบแล้วนะครับว่าระบบล้างแผงคอเย็นของเราสามารถลดการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง 93% ครับ เมื่อเครื่องสะอาดปราศจากฝุ่น การทำความเย็นก็สามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และถ้าเราล้างบ่อยๆนะครับ ก็สามารถยืดระยะเวลาที่ให้คุณเนี่ยต้องเอาช่างแอร์มาล้างแอร์จากปีละ 2-3 ครั้ง ก็อาจจะเหลือแค่ปีละครั้งครับ ส่วนเรื่องค่าไฟไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าการทำงานแต่ละครั้งกินไฟเพียงแค่1บาท50 สตางค์เท่านั้นครับ นอกจากฟังก์ชันความสะอาดแล้วนะครับ แอร์ฮิตาชิรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเพื่อความสบายกับฟังก์ชัน Air Sleep Timer หรือฟังก์ชันที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมขณะนอนหลับแบบตั้งเวลาครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่หลับไปแล้ว และรู้สึกว่าแอร์ที่ตั้งไว้ตอนแรกเย็นเกินไป จนต้องลุกขึ้นมาปรับให้เบาลงทำให้คุณหลับไม่สนิทครับ หลักการทำงานของมันนะครับก็คือเมื่อคุณเลือกโหมดนี้นะครับระบบจะทำการปรับอุณหภูมิขึ้นอัตโนมัติ 2 องศา เพื่อให้สอดคล้องกับอุณหภูมิในร่างกายที่ลดลงขณะที่คุณนอนหลับครับทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะหลับสนิทตลอดคืนนั่นเองครับ ถัดมาเรามาดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างครับ รีโมทที่ให้มามีหน้าจอและปุ่มที่มีขนาดใหญ่ ให้คุณใช้งานได้ง่าย อยากให้แอร์ทำงานแบบไหนนะครับ ก็สามารถกดปุ่มตั้งค่าส่วนนั้นได้เลย ไม่ต้องไปกดปุ่มหนึ่งหลาย ๆ ทีให้ยุ่งยากครับ เช่น อยากจะให้บานสวิงขึ้นลง ก็กดที่รีโมทได้เลย หรืออยากจะล้างแอร์ก็กด Frost Wash เป็นต้นครับ ฟังก์ชันแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ กับโหมดเร่งความเย็นเร็ว หรือ Powerful Mode เร่งความเย็นให้เร็วทันใจครับ เวลาที่คุณกลับจากข้างนอกนะครับที่อากาศร้อนๆ พอกลับมาถึงบ้าน ก็อยากจะได้ลมแรงๆ เย็นๆ คลายร้อนได้อย่างรวดเร็วทันใจใช่ไหมนะครับ เพียงกดฟังก์ชันนี้นะครับ เปิดแอร์ไม่นาน บ้านก็เย็นสดชื่นทันทีเลยครับ หรือจะเลือกใช้ Refresh Mode เพื่อส่งลมเย็นสดชื่นมากยิ่งขึ้นครับ โดยโหมดนี้นะครับระบบจะควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ให้ปรับอุณหภูมิลง 3 องศา เป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงโดยอัตโนมัติครับ พร้อมลดความชื้นในอากาศนะครับ ช่วยให้อากาศเย็นสดชื่นยิ่งขึ้นได้อีกแบบครับ จากความเย็นและความสะอาด มาดูที่ความทันสมัยกันบ้างนะครับ แอร์ฮิตาชิรุ่นนี้มีการเชื่อมต่อระบบ IoT ผ่านอุปกรณ์เสริม เพื่อทำให้บ้านของคุณกลายเป็นสมาร์ทโฮมล้ำๆ สามารถควบคุมการทำงานของแอร์ผ่านแอปพลิเคชัน Air Cloud Home จาก Hitachi บนโทรศัพท์มือถือของคุณทุกที่ทุกเวลาเพื่อความสะดวกสบายครับ เช่น อยู่นอกบ้านเครียดๆอากาศร้อนๆ ก็สามารถเปิดแอร์ล่วงหน้า ให้แอร์เย็นฉ่ำก่อนคุณถึงบ้านได้ครับ เมื่อถึงบ้านก็สามารถทิ้งตัวพักผ่อนได้ทันทีครับ หรือหากว่าคุณลืมปิดแอร์แต่ว่าออกจากบ้านไปแล้วก็สามารถปิดได้ทันทีอีกด้วยแหละครับ นอกจากนี้นะครับยังช่วยคุณวางแผนประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย เนื่องจากสามารถตั้งเวลาเปิดปิดแอร์ได้ทั้งสัปดาห์ผ่านมือถือครับ ทั้งให้ความเย็น ให้อากาศที่สะอาด และใช้งานสะดวกสบายแล้ว เรื่องของความปลอดภัยจากการใช้งาน และวัสดุที่คงทน เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ฮิตาชิให้ความสำคัญอยู่เสมอครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่แอร์ตัวในของเราใช้โลหะคุณภาพสูงทำฝาครอบแผงวงจร ป้องกันการติดไฟ หากมีไฟฟ้าลัดวงจรในแผงวงจร ฝาครอบเหล็กก็จะไม่เป็นเชื้อเพลิง ลดความเสี่ยงในการเกิดอัคคีภัยได้ครับ สำหรับแอร์ตัวนอกหรือ condensing ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้แอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย ความทนทานจึงเป็นสิ่งสำคัญครับ เนื่องจากเป็นชิ้นส่วนที่อยู่นอกบ้าน ต้องเผชิญฝน ลม แดด และฝุ่นตลอดเวลาครับ ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กคุณภาพดี ชุบสี และเคลือบสารป้องกันสนิมครับ ตัวแผงระบายความร้อนนะครับ ผลิตจากทองแดง ทนแรงอัดได้ดี มีโอกาสรั่วน้อยกว่ารุ่นที่ทำจากอลูมิเนียมครับ โดยหลายแบรนด์นะครับยังคงใช้อลูมิเนียมในการผลิตแผงระบายความร้อนอยู่ เนื่องจากมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่าครับ นอกจากนี้นะครับแผงระบายความร้อนยังผลิตจากวัสดุเคลือบสารป้องกันการผุกร่อนกรีนฟิน ซึ่งจะสามารถยืดอายุการใช้งานได้นานกว่าแบบธรรมดาถึง 3 เท่าเลยครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับทำให้ฮิตาชิมั่นใจในคุณภาพและความคงทน และกล้าที่จะรับประกันชิ้นส่วนต่างๆ อย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น รับประกันคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์นานถึง 10 ปีเต็มครับ รับประกันแผงระบายความร้อนและแผงคอยล์เย็นนานถึง 4 ปีครับ และยังรับประกันแผงวงจรนะครับ กรณีที่เกิดความเสียหายจากจิ้งจก แมลง หรือว่าสัตว์อื่นๆ นาน 1 ปีเต็มครับ หากคุณกำลังมองหาเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์ที่มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพ แถมยังสามารถกรอง PM 2.5 ได้ถึง 99%ประหยัดไฟ และผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง ทนต่อการใช้งาน ต้องบอกว่า แอร์รุ่น KH Series ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ
Hitachi, inspire the next.